ก่อน
เออ เป็นจั่งใด เรือบ่ทันเข้ามา
เรือบ่ทันได้มา ไปนั่งท่าเรือสักการนั่งเนาะ
มาแต่บ้านใดนาง
มาแต่เมืองเก่า
เมืองเก่า บ้านหมู่บ้านเมืองเก่าบ่ ชื่อเมืองเก่านี่เป็นชื่อบ้านหรือเป็น บ่
ชื่อบ้าน
ชื่อบ้าน บ้านเมืองเก่า อยู่ไกลบ่ ไกลเติบ เดินทางมาจักชั่วโมง ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ไกลเติบอยู่ บ้านเมืองเก่า อยู่ทางไหน ทางพุ้นบ่ พุ้นบ่ พุ้นบ่ เนาะ ยังว่าหลายโพด
ยังบ่
ยังบ่ทันเบิดอยู่ ยังบ่ทันเบิดอยู่แล้ววะ เราหิ้วมาอันสองไม้สองมือ ตูน
ขายังบ่ค่อยดึงไหววะ
นี่ละหำ
น้ำอะโวคาโด
น้ำอะโวคาโด <laughs> หาบบัดท่านี่ เบิ่งครับ ไม่รู้หาบอะไร
ใกล้ๆ นี่ตัว
เออ เอาแนวนี้เลยเนาะ
แม่น
เอา ดันเข้าไปครับพี่น้อง มาอีกหนึ่งลำนี่ครับ ลำนี้ มื้อนี้มาสวยครับ ค่อนข้างที่จะมาสวย เขาเจ้าขนของขึ้นเรือสนั่นพรั่นพรึด เรือลำนี้เพิ่งจะมาฮอดครับ เพิ่งจะมาฮอดมาถึง นี่ครับ กะเข้ามาใส่ไม้ท่อไม้ค้ำคือเก่า เต็มเลยเด้อครับ เต็มเลย นี่ครับ บ่จักหวด บ่จักกระด้งกระเบียน กองข้าวกองน้ำผู้โดยสาร เต็ม เต็มอัตราศึก เต็มอัตราศึก วัยรุ่นรูปหล่อ จักได้หยังมาในกระสอบ ในถุงปุ๋ย นี่ครับ กำลังหม่นออกมา กำลังหม่นออกมา นะครับ มีแต่หวด คนพออยู่กลาง คนอยู่กลาง หวดอยู่หลังคา หวดอยู่ทางหน้า อยู่ทางหลัง อ้อมข้าม อ้อมแอว เออ คักคัก เต็มมือ เต็มไม้ อาญะ ซื้อของอยู่ของกิน
เอายังขึ้น
อีหยังล่ะ
เป็ดน้อย
เป็ดน้อย
ลูกอยากได้เลี้ยง
ได้เป็ดน้อยมานำพร้อม เป็ดน้อย
มา มาเด้อ มาเด้อ
นี่ครับ เอฟซีว่าถ่ายผู้สาวให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ผู้สาวก็อึดหลายครับพี่น้อง สบายดี มาแต่บ้านใดน้อ บ้านบุงค่า
บุงค่า บุงค่า ม่วง
บุงค่า
ค่ะ บุงค่า
บุงค่า เอ้ย สาวน้อยมัดผมเฮ็ดออกจอกไปตั้งฮักขนาดเลย ไปแต่แพงขนาด นี่แหละครับ เอฟซีว่าถ่ายสาวให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น อึดครับพี่น้อง อึดผู้สาว โอ้ มีอะไรดิ
ไปคุบเอามันเห็นหยัง เอามาจับ
ท่าเรือธรรมชาติ อิมลุกคุกคัก อิมลุกคุกคัก นี่แหละครับ
โอ้ เขาจนเมื่อ
เออ
เขาก็มาฮอดเนาะ
เขาก็เมื่อเด้อเว้ย เจ้ามาถ่านี่ เจ้าอยู่บ้านใกล้หลาย
ผู้มาสา
เขาเจ้าอยู่ไกล
ผู้มาก่อนก็จนสิเมือคือว่าหั่นล่ะ
บักเหมยสิออกเดี๋ยวนี้บ่เหมย
ถอย ใส่เกียร์ถอย ใส่เกียร์ถอย ถอดเกิบพร้อม เต้าใส่กันนะ แต่มันได้หยังอยู่ในกระตา ไม่รู้ได้อะไรอยู่ในกระตา เออ ได้อีหยังล่ะ เอา เอา ดวนหน้าดวนหลัง ดวนหน้าดวนหลัง แต่อีหยังล่ะ อีหยังในกระตา บักม่วง บักม่วงแผ่น เอ้ย เอ้ย แบบหลาย นี่ครับ จนได้หาบได้หามกันเอา เต็มสติง เฮ้ย คักหลาย ผลไม้ อาหารทะเล เล็กย่าง โอ้โห เต็มกะตาอาญะ นี่มาซื้อของ บักเงาะ น้ำเห็ดกากซาก น้ำเห็ดกากซาก อีหยังล่ะหั่น
เห็ด เห็ด
เห็ด เห็ดเผิ่ง โอ้ เราได้เห็ดเผิ่ง
ข้อยว่าดู ข้อยอยู่กรุงเทพฯ อีแม่จะสมาไปเขาอันนั้นเพิ่นนะ
อ๋อ เออ
หิวหัวหิวกระติบ
เออ ใครตัวยังเห็นกันอยู่เนาะ
เออ ดูเขามาเบิ่งเอา
เออ เออ คือไปเข้ากล้องนำเพิ่น เพิ่นว่าบ่
หิวหัวกับหัวกระติบ
เออ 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 เราได้เห็ด เห็ดมาแต่ฝั่งนั้นครับ เป็นเห็ดเผิ่ง นี่ จะหิ้วคิงหิ้วของมาแนวนี้ มีบักโม่ บักโม่หลายๆ ก็มี มะโม หรือว่าแตงโม หาเรือบ่ฮะนี่ หาเรือบ่ ลงเรือ ลงเรือ ถามเอาแล้ว รูปหล่อหน่อย กับสาวหน่อย ว่าหันเห็นไปว่าบับกลับมาเอามาอีกแล้ว <laughs> กลับมาเอาไปอีกแล้ว กินมาพร้อม ได้ฮอทดอกกินมานำพร้อม เอ้ย เอา ขึ้นลำนี่เว้ย บักม่วง ฮอดฤดูกาล ฝนตกฟ้าฮ้อง ได้ต้นไม้ต้นตอก ไปปลูกไปฝัง เพื่อหวังผลหวังหมาก นี่ครับ แผนกขน เอา เอา <laughs> เออ แต่ว่าซอยจะได้แล้ว เอา ซอยกัน ซอยกัน หนักซอยกันหาบ หยาบซอยกันดึง วิถีชาวบ้าน วิถีบ้านๆ
อันนี้เขานับจน
ไหนลงมา สนั่นสะเนือง เต็มไม้เต็มมือ อือยืออาญะ จักสิว่าจังใด เราได้ฮอดหลบประธานนี่ หลบ หลบ หลบสังกะสี บักทุเรียน ต้นทุเรียน หมอนทอง อ้าว บัดทีนี้เริ่มหาบกระด้งกระเบียนแล้วครับ กระเคิง
พ่อใหญ่นี่ก็ทนแดดดีแล้ว
เออ เฮ็ดไปซั่นละ เฮ็ดจั่งใดงานเจ้าของ เออ ไม้คานบักยาว ก็ใส่จนสุดคือกัน <laughs> ใส่จนสุด หนักอยู่บ่ หนัก อันนี้ก็บ่เมื่อยเนาะ <laughs> ว่าซั่น <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตน ขนของเหงื่อแตกเหงื่อแตน แฝดคนละฝา หาทางลงเรือ บ่ทันเบิดง่ายบ่ได้นี่ โอ้ย เที่ยวเอาจักเท่าใดเที่ยวล่ะ ขนสิ่งขนของ ขนต้นไม้ต้นตอก เอ้า บ่ต้องแบก บ่ต้องหาม ลากมาเอาเนาะ แก่เอา ลากเอา เอาหลบเพิ่นจักหน่อยหนึ่งครับ นี่ มือข้างนี้เราก็ลากเหล็ก ข้างนี้เราก็ถือพวกต้นไม้ มีหอมหมากทุเรียน หมากไม้หมากตอก เต็มมือ เป็นพวกอาหารการกิน เออย่างเร็วๆ เด้อว่าซั่น ย่างเร็วๆ มันสิตำดากเอา
เออ นี่นะข้างใน
แดดฮ้อนแล้วก็ฮ้อนตีนตัวหั่นนี่ ดินเริ่มฮ้อน
เดี๋ยวจะบอกพ่อใหญ่จะเมื่อย
เป็นจังได๋ บ่ทันใกล้สิแล้วบ่ ผู้หาบ
แล้วแล้วเด้
แล้วแล้ว เออ นี่ ได้ลังได้กล่องมาบักใหญ่ บักใหญ่ บักใหญ่ ข้างในก็บ่ว่ามีแต่ลังนะครับ ข้างในก็อาจจะมีเครื่องใช้ไม้สอยที่ซื้อ แล้วก็ใส่ลังใส่กล่องลงมานำ กำลังขึ้นบันได ระวังแต่หลุด <laughs> เรือโยกออกแล้ว <laughs> เรือกำลังยึกขึ้น เรือพอย้วยออกไปครับ กำลังยึกเรือย้วยย้วย บันไดขึ้น แผนกแบกสังกะสี แบกสันไทย อ้าว
นี่ นี่เด้อ
น่ะ ซื้อลังซื้อกล่องพลาสติก เต็มที่ เทิร์นกันมา ซ้อนกันมา แล้วพากันหามลงไป นี่ครับ เพิ่นก็อาจจะไปใส่สิ่งใส่ของ หรืออาจจะเอาไปค้าไปขาย หากำหลอกกำไร ก็แล้วแต่ครับ ก็แล้วแต่ผู้เฮ็ดผู้หา ผู้เฮ็ดผู้สร้างนะ <laughs> เป็นหมากม่วง หมากขาม ฮอดยามฟ้าฮ้องฝนตก เพิ่นก็ซื้อไปปลูกไปฝังครับ เอาขึ้นบ่ได้ก็มาซอยกัน นี่ครับ ผู้เพิ่นเพิ่งจะมาฮอดมาถึงก็มีครับ ผู้มาเช้ามาสวยแล้วแต่ผู้ใดว่าง ผู้ใดไปผู้ใดมาครับ กะเวลาเพิ่นก็เปิดแต่ 2 โมงเช้า น่าจะฮอด 5 โมงแลงพุ้นล่ะครับ น่าจะประมาณนั้นแหละ นี่ครับ ผู้ใดสะดวกสบาย ผู้ใดถนัดทางใดก็มาทางนั้น เตาแก๊ส ถังแก๊ส เพิ่นเอามาเติม
เก่าเลย
สบายดี
เออ ปานนี้จังเห็นหน้า ถามหาแต่นำเอื้อยอยู่ประจำ
เห็นล่ะ
เห็นแล้วว่าอีดีนะอ้าย
ได้ฮอดอีหยังนอนั่นเนาะ อีหยังนอ น่าจะเป็นพวก หรือว่าต้นดอกกระเจียว ขุดมา เดี๋ยวผมจะลองถามเพิ่นลองเบิ่ง น่าจะเป็นต้นดอกกระเจียวหรือต้นอีหยังนี่ล่ะ เพราะว่ามีดอกกระเจียวมานำพร้อม มีดอกกระเจียวมาด้วย มีดอกกระเจียวมานำพร้อม เอา ลากเอา เอา ลากเอา หามเอา เอา ลากขึ้นมาวาง แม่นต้นนี้หยังนอหั่นเนาะ
ต้นดอกกระเจียว
ต้นดอกกระเจียว ว่าอยู่ เอาไปปลูก
แม่น
ผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็ได้ไปปลูก ขุดมาเทิงดอก เทิงเหง้า เอาไปปลูก ใส่มาเต็มอะยะ นี่ครับ แต่ละคนก็บ่แม่นว่าสิหิ้วมาเที่ยวหนึ่งนะครับ สองเที่ยว สามเที่ยว หรือว่าหลายกว่านั้น หรือว่าหลายกว่านั้นครับ เอาขึ้นไปแล้วก็ยังบ่ทันเบิด ก็ยังได้หิ้วมาวางไว้ฮ่มไว้เงา หยุดพักเซาเมื่อยอยู่ฮ่มครับ